เออโรสเปนจูเนียร์เตรียมกลับขึ้นสังเวียนอีกครั้งที่พิกัด หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ปอนด์ โดยล่าสุดนั้นมีรายงานข่าวมาว่าเออโรสเปนจูเนียร์อดีตแชมป์โลกพิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ปอนด์ สามสถาบัน มีแผนที่จะกลับคืนสังเวียนกับทางเซบาสเตียน ฟุนโดล่าซึ่งเป็นแชมป์โลก ดับเบิลยู บี ซี ดับเบิลยู บี โอ ในรุ่นไลท์มิดเดิลเวทพิกัด หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ปอนด์ โดยมีแผนการชกในเดือนตุลาคมที่เมืองไดลัสรัฐเท็กซัสสหรัฐอเมริกาสำหรับทางเออโรสเปนจูเนียร์นี่จะเป็นไฟต์แรกในพิกัด หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ปอนด์ และเป็นไฟต์กลับขึ้นคืนสังเวียนอีกครั้ง นับตั้งแต่เขาพ่ายแพ้เสียแชมป์โลกให้กับทางเทอร์เรนซ์คอฟอร์ดในการชกล้มแชมป์โลกเมื่อเดือนกรกฎาคมปีที่ผ่านมา ส่วนทางเซบาสเตียน ฟุนโดล่านั้น หลังจากเขาชนะทิมสู่เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา เขาก็คว้าแชมป์โลก ดับเบิลยู บี ซี และ ดับเบิลยู บี โอ ในรุ่นไลท์มิดเดิลเวท และหลังจากนั้นทางสเปนจูเนียร์ก็ได้ออกมาเชิญชวนเซบาสเตียน ฟุนโดล่าให้มาชกกัน ซึ่งทางสเปนเขาได้กล่าวว่าถึงเวลาลงสนามแล้ว เขาฟุนโดล่ามีความสูงที่ค่อนข้างดี แต่เราจะได้เห็นกัน ผมจะทำลายเขาเหมือนที่ผมเคยทำ เออโรสเปนจูเนียร์กล่าวนั่นเอง